สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ตำนานทันโลกได้ไปสังเกตการ งานวันเกิดของบุคคลคนหนึ่ง ซึ่งที่พวกเรารักและเคารพนับถือกันมาก คือท่านวิทยาพรหมบุตรหรือ อิสระเปาเนินหอม วันนี้ที่บ้านพักได้เรียก ญาติญาติมาพบปะสังสรรค์ทานข้าวกัน โดยเฉพาะคุณแม่คุณพ่อเป็นบุคคลสำคัญในชีวิต นี่นะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เขาได้จัดเรื่องอาหารการกินรวมทั้งจัดเค้กซาลาเปาเนินหอมมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นกัน ถือว่าเป็นเรื่องราวที่พวกเรานั้นจะต้อง ชื่นชม และก็ขอให้เจ้าของวันเกิดวันนี้จงมีสุขภาพแข็งแรงมีความเจริญรุ่งเรือง นี่คือส่วนหนึ่งรายการตำนานทันโลกจะมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นครับ
มาน่าแปลกใจ แม่อดอยากปากแห้งจนซีดเซียวกินแต่เปรี้ยวข้าวหวาน
นี่คือคุณพ่อผู้ให้บังเกิดเกล้ากับท่านวิทยาพรหมบุตร และก็คุณแม่ครับก็เป็นคนที่บอกกล่าวว่า ขอให้ลูกๆหลานๆนั้นได้ดูแลซึ่งกันและกัน ส่วนคุณแม่นั้นก็อวยพรให้กับลูกนั้นจงร่ำรวย มีความสุขมีสุขภาพแข็งแรง นี่คือคำอวยพรที่ยิ่งใหญ่สำหรับลูกๆทั้งหลาย
ขอให้โชคดีมีชัยตลอดไป
ไม่ฝันเฟือนหยดน้ำนมหยาดน้ำตาแม่ยังเตือนแม่
ครับนี่บรรยากาศของคืนนั้นที่ท่านผู้ชมได้เห็นนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งก็เรียกวันครอบครัวของพรหมบุตร ซึ่งเป็น ชีวิตจิตใจให้กับทุกคนได้มาร่วม อย่างน้อยๆมาแสดงความยินดีกับวันเกิดของคนคนนี้ ปีใหม่นี้ให้รวยทุกคนนะครับท่าน
ตำนานทันโลก แน่นิรันดร์กว่าจะรู้ว่าแม่รัก ประจักษ์จิต จะได้คิดเมื่อมีลูก
พระองค์แรก ที่แท้คือแม่เราเอง เราได้ฟังเพลง แม่กล่อมก่อนเพลงใครมา
นั้นคงเวียนเวียนหมุนไป